หลังจากผ่านไปแบบ หลายชั่วโมงเหมือนกันเนาะ หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ดูว่านี่เลยค่ะ ที่เราทำการเพิ่มผู้ติดตามนะคะ อย่างที่แอดบอกเนาะ การเพิ่มผู้ติดตามอะค่ะ ครบ หนึ่งพัน คน แล้วก็จะเปิดสร้างรายได้แบบเหมือนเป็น partner กับร้านใน TikTok นะคะ แล้วก็โพสต์ขายนู่นนี่นั่น แล้วเราก็จะได้ค่าคอมเนาะสำหรับใครที่สนใจเพิ่มผู้ติดตามนะคะ นี่แค่วันเดียวก็ได้มาพันผู้ติดตามแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นติดต่อมาได้เลยหนึ่งผู้ติดอุ้ยสองผู้ติดตามนะคะ ขอโทษทีสองผู้ติดตามนะคะ เท่ากับ หนึ่ง บาทนะคะ ทักแอดมาได้เลย ถ้า พัน ผู้ติดตามแถมให้อีก ห้าสิบ คนนะคะ เพราะฉะนั้นทักมาอย่าช้าค่ะ อันนี้อาจจะเปลี่ยนรูปเนาะจากรูปแบบเป็นรูปห้องนะคะ เปลี่ยนเป็นรักอนิเมะเนอะเพราะแอดจะทำคลิปแนวกับอนิเมะด้วย แล้วก็นี่ค่ะยังชื่อเดิมชื่อพัดลมไอเย็นนะคะ แล้วก็ยังเป็นแอดเดิมนะสำหรับใครที่ดูคลิปเก่าแล้วแปลกใจนะคะ